สำหรับตัว Clubhouse นะครับด้านบนเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นเหมือนสกรีนบังแดดนะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เล่น pattern ของการเอาแนวของกระจกครับติดกับสกรีนที่มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับก็ช่วยเปลี่ยนแสงเงาในแต่ละช่วงเวลาที่ตกกระทบอาคาร ก็ทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะ พื้นที่ด้านหลังครับเขาเป็นห้องครัว เขาไม่ได้มีห้องครัวจุดเดียวครับเขามี 2 ห้องติดกันนะครับ ซึ่งโครงการเนี่ยเขาเตรียมระบบท่อน้ำดีสำหรับทำครัวเอาไว้ให้ทั้ง 2 ห้องเลยนะ ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นอินโนเวชันที่น่าสนใจครับ เพราะว่าสามารถทำให้แต่ละครอบครัวที่อาจจะมีความต้องการในการทำครัวแตกต่างกันเนี่ยเลือกพื้นที่ใช้สอยได้เหมาะสมกับตัวเองครับ ในบ้านทุกหลังเนี่ยเขาจะมีระบบ smart home ติดตั้งให้เลยนะครับ เขาจะเชื่อมต่อกับระบบสัญญาณการขโมยนะครับ เป็น Home Security เราไม่อยู่บ้านนะครับ แล้วก็มีผู้บุกรุกมีคนงัดแงะเข้ามาเนี่ย ก็จะสามารถเชื่อมต่อแจ้งไปยังมือถือได้เลยนะครับ สไตล์การออกแบบแบบมินิมอลเนี่ยใช้กันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ได้รับความนิยมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ คงความสวยงามอยู่ตลอดนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์ Modern Minimal ที่พิมนารา ศาลายาจาก Pre-Built Development ครับ ที่ตั้งของโครงการนี้อยู่บนถนนสำเร็จพัฒนาครับ เป็นถนนเส้นที่วิ่งขนานกับแนวถนนบรมราชชนนีนะ เชื่อมต่อออกได้หลายเส้นทางนะครับ ทั้งทางถนนกาญจนาภิเษกจะไปออกทางพุทธมณฑลสาย 2 สาย 3 หรือว่าพุทธมณฑลสาย 4 ตรงด้านหลังมหิดลศาลายาก็ได้ครับ รายละเอียดเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกัน ลักษณะของงานออกแบบในโครงการพิมนารา ศาลายาเนี่ยเป็นสไตล์มินิมอลที่ดูเรียบง่าย แบบไม่ต้องตะโกนนะครับ ก็จะใช้โทนสีขาวเป็นหลักนะ จากทางด้านหน้าทางเข้าโครงการเนี่ยก็จะเป็นซุ้มค่อนข้างจะดูเป็นมิตรครับ เป็นกล่องมินิมอลสีขาวๆนะครับ ด้านหน้าก็ Security มีรปภ.รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง กล้อง CCTV วงจรปิดครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นลูกบ้านก็จะมี Easy Pass ในการผ่านเข้าออก พอเราถัดจากพื้นที่ด้านหน้าเข้ามาจุดแรกก็จะเป็นพื้นที่ Clubhouse นะครับ เป็นอาคารทรงกล่องขาวๆ clean ๆเลยเดี๋ยวตามไปดูกัน สำหรับตัว Clubhouse นะครับด้านบนเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นเหมือนสกรีนบังแดดนะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เล่น pattern ของการเอาแนวของกระจกครับติดกับสกรีนที่มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับก็ช่วยเปลี่ยนแสงเงาในแต่ละช่วงเวลาที่ตกกระทบอาคาร ก็ทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะทางฝั่งขวามือของผมก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับส่วนของสระผู้ใหญ่เนี่ยขนาดความกว้างประมาณ 6 เมตรนะแล้วก็ความยาวเนี่ย15 เมตร ก็ว่ายออกกำลังกายระยะไกลๆได้พอสมควรครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นขอบน้ำล้นนะแล้วก็มีส่วนของหัวเจ็ตนะครับสำหรับนวดตัวด้วย แบ่งพื้นที่สระเด็กเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ให้เรียบร้อยนะ เข้ามาด้านในนะครับในส่วนของ Clubhouse ชั้นล่างตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ Co-working Space มีส่วนสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนทำงานนะเพื่อนๆมาเยี่ยมเนี่ยก็มานั่งใช้เวลากันตรงนี้ได้นะครับมีมุมเป็นโต๊ะแยกออกมา แล้วก็จะมีส่วนของโซฟาที่นั่งหันหน้า take view ยังไปสระว่ายน้ำถ้าสมมุติว่าใครพาลูกๆมาว่ายน้ำตรงนี้นะคุณพ่อคุณแม่ก็มานั่งสังเกตการณ์มานั่งดูนั่งเฝ้าตรงนี้ได้เลยครับในส่วนของพื้นที่ชั้น 2 ก็จะเป็นส่วนของห้องนิติบุคคล แล้วก็เป็นส่วนของห้องฟิตเนสครับส่วนของห้องฟิตเนสเนี่ย take view ไปทางวิวสวนนะครับวิ่งออกกำลังกายก็สามารถมองเห็นวิวสวนด้านล่างได้เลยพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนส่วนกลางที่ต่อเชื่อมกับบริเวณคลับเฮาส์เข้ามานะครับก็จะเป็นแนวของ buffer ที่กั้นระหว่างโซนถนนด้านหน้าโครงการที่มีรถราผ่านไปมากับโซนที่อยู่อาศัยนะครับด้านในก็จะสงบเงียบมากขึ้นนะภายในโครงการพิมนารา ศาลายาเนี่ยเป็นโครงการบ้านเดี่ยวล้วนเลยนะครับมีทั้งหมด 77 ยูนิตนะบนที่ดินประมาณ 18-19 ไร่กว่าครับ บ้านในโซนนี้หลาย ๆ โครงการเนี่ยก็จะเป็น Product Mix นะมีทั้งทาวน์โฮมผสมบ้านแฝดหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวผสมบ้านแฝดแต่ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวล้วน ๆ เลยนะครับสำหรับลักษณะของที่ดินโครงการเนี่ยจะเป็นเส้นตรงยาวเข้าไปครับเขาก็แบ่งแปลงที่ดินได้ดีทีเดียว เพราะว่าในซอยย่อยแต่ละซอยเนี่ยจะมีบ้านสูงสุดแค่ 6 ยูนิตเท่านั้นเอง ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะติดกันมากที่สุด 3 ยูนิต แล้วถ้าเราดูผังโดยรวมนะครับเราจะสังเกตว่ามันมีบ้านเยอะมากนะเกิน 20 ยูนิตจาก 77 ยูนิตเนี่ยที่หน้าบ้านไม่ติดใครเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความ p r i v a t แล้วก็คนที่ชอบความเป็นส่วนตัวได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับแบบบ้านในโครงการชื่อแบบว่า Prims ครับ แบบบ้านนี้มีฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 160 ตารางเมตรครับ อยู่บนที่ดินเนี่ยตั้งแต่แปลงมาตรฐานเริ่มต้น 50 ตารางวา ไปจนถึงที่ดินแปลงใหญ่ 70 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 5.99 ล้านบาทครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยของแบบบ้านแบบพริมส์เนี่ยเขาจะมีโทนสี 2 สีครับ อย่างหลังที่ผมพามาชมกันจะเป็นโทนสีครีมตัดกับสีขาวนะครับ character ก็จะดูมีความละมุนดู soft ๆหน่อยนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นโทนสีที่เป็นสีเทาตัดกับสีขาวครับ หลังนั้นก็จะดูมีความแมนๆนิดหนึ่งนะ ผมว่าที่นี่นะครับเป็นโครงการที่ให้เกรดวัสดุได้ดีมากๆนะเริ่มตั้งแต่บริเวณรั้วด้านหน้าครับโดยปกติรั้วของบ้านจัดสรรเนี่ยก็จะเป็นเหล็กกล่องทาสีใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาให้เป็นอลูมิเนียมทำสี powder coat เลยนะ detail ก็จะดูเรียบร้อยสวยงามในเรื่องของรอยต่อนะครับบริเวณลานจอดรถด้านหน้าเนี่ยก็จะจอดรถได้2คันนะครับเขาก็จะเทพื้นเป็นพื้นคอนกรีตขัดหยาบมาให้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเฉลียงด้านหน้าครับจะเป็นเฉลียงขนาดใหญ่เลยแล้วก็วางของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่เลยครับแม้จะเป็นแปลงมาตรฐานเริ่มต้นแต่ว่าก็จะได้สนามหญ้าหน้าบ้านด้วยแล้วก็ Highlight เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สวนหน้าบ้านนะครับเขามีสวนหลังบ้านด้วยเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกัน เข้ามาภายในบ้านนะครับจะเห็นว่า space ภายในเนี่ยโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆนะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานใหญ่เลยนะครับสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะนะนอกจากบานเปิดแล้วเนี่ยก็ยังมีบาน fix ด้านข้างตรงนี้ซึ่งสามารถ take view มองวิวสวนด้านหน้าเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ space พื้นที่ใช้สอยในส่วน living area ด้านในเนี่ยคุณก็สามารถวางโซฟาตัว L ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับวางเป็น coffee table ขนาดใหญ่นะติดทีวีจอใหญ่ๆตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ใช้สอยที่สะดวกสบายนะครับเชื่อมต่อไปกับส่วนรับประทานอาหารที่อยู่ด้านในนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพาเข้าไปชมห้องนอนชั้นล่างที่อยู่ทางซ้ายมือกันก่อน เข้ามาถึงยังพื้นที่ห้องนอนชั้นล่างนะครับ ห้องนอนนี้ก็เรียกว่ารองรับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ หรือทำเป็นห้องนอนแขกทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะ ตอนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็น foyer ด้านหน้านะครับ มีพื้นที่สำหรับเว้าเข้ามา ตรงนี้สามารถทำเป็นแบบโต๊ะแป้งก็ได้ โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะทำงานก็ได้นะครับสองฝั่งเลย และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของตำแหน่งตรงนี้มันจะอยู่ใต้บันไดที่เราจะขึ้นไปชั้น2นะครับ ก็เก็บของต่างๆ ได้พอสมควรทีเดียวนะฮะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ สำหรับห้องนอนชั้นล่างเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างจากบ้านจัดสรรทั่วๆไป เพราะว่าโดยปกติแล้วห้องนอนชั้นล่างเนี่ยมักจะเปิดวิวไปเห็นพื้นที่ส่วนด้านข้างบ้านหรือว่าด้านหน้าบ้านใช่ไหมแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเลือกวางตำแหน่งยื่นออกมาครับแล้วก็ทำให้เปิดกระจกตรงนี้นะครับเห็นวิวที่เป็นเหมือน Pocket Garden เป็นสวนหลังบ้านนะครับ take view เชื่อมต่อ space ภายในกับภายนอกนะในขณะเดียวกันเนี่ยด้านหน้าก็จะมีช่องหน้าต่าง 2 จุดนะครับบริเวณหัวเตียงเนี่ยช่วยรับแสงเข้ามาจากด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้เป็นผนังทึบนะครับซึ่งการวางตำแหน่งห้องนอนแบบนี้ทำให้ห้องนอนมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ คนที่เดินผ่านสัญจรผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยจะไม่สามารถมองทะลุเข้ามาเห็นวิวที่เป็น Pocket Garden ตรงนี้ พื้นที่สวนด้านหลังตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนสวนอีกจุดหนึ่งในบ้านนะครับ เป็นพื้นที่สวนที่มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็ไม่ถูกรบกวนจากสายตาคนภายนอกด้วย กลับมาที่ส่วน living room นะครับ ในบ้านทุกหลังเนี่ยเขาจะมีระบบ Smart Home ติดตั้งให้เลยนะครับ ตัว Smart Home เนี่ยก็ลิงก์กับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ควบคุมการเปิดปิดไฟ เปิดปิดแอร์ในบ้านได้นะ รวมถึงตรงนี้เนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกับระบบสัญญาณการขโมยนะครับ เป็น Home Security ก็จะมีตัวที่เป็น Magnetic Sensor ติดให้ที่บานกรอบประตูหน้าต่างชั้นล่างครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น Motion Sensor ติดให้บนโถงบันไดชั้น2นะครับสำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหว สมมุติว่าเราไม่อยู่บ้านนะครับ แล้วก็มีผู้บุกรุกมีคนงัดแงะเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมต่อแจ้งไปยังมือถือได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในบ้านทุกหลังเขาก็ยังติดตั้งกล้อง IP Camera ให้อีก 1 ตัวด้วยครับ เข้ามาถึงพื้นที่ด้านในนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนโต๊ะรับประทานอาหารนะ วางโต๊ะขนาดใหญ่ 4 ที่นั่งได้เลยครับ แต่ว่ามี Highlight อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจและผมคิดว่าเป็นอินโนเวชันของบ้านเดี่ยวในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้พื้นที่ด้านหลังครับเขาเป็นห้องครัว แต่ว่าสังเกตนะเขาไม่ได้มีห้องครัวจุดเดียวครับเขามี 2 ห้องติดกันนะครับ ซึ่งโครงการเนี่ยเขาเตรียมระบบท่อน้ำดีสำหรับทำครัวเอาไว้ให้ทั้ง 2 ห้องเลยนะ นั่นหมายความว่าโจทย์ของแต่ละครอบครัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ สมมุติว่าบางครอบครัวเนี่ยชอบการทำครัวนะครับทำอาหารบ่อยๆเนี่ยอาจจะอยากได้พื้นที่ครัวขนาดใหญ่ คุณก็ใช้ห้องครัวห้องนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่ไม่ได้ทำครัวบ่อยนะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่ห้องอเนกประสงค์ด้านหลังเนี่ยเป็นห้องครัวขนาดเล็กแทนได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ที่บ้านตัวอย่างแต่งเป็นห้องครัวเนี่ยเป็นฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เป็นห้องทำงาน เป็นห้องออกกำลังกายในบ้านก็ทำได้ ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นอินโนเวชันที่น่าสนใจครับ เพราะว่าสามารถทำให้แต่ละครอบครัวที่อาจจะมีความต้องการในการทำครัวแตกต่างกันเนี่ยเลือกพื้นที่ใช้สอยได้เหมาะสมกับตัวเองครับ ก่อนจะขึ้นไปบริเวณชั้น 2 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งมี headroom ความสูงฝ้าเพดานเนี่ยโปร่งๆ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ตรงส่วนนี้นี่มีข้อสังเกตนิดนึงนะ ถ้าสมมุติว่าใครจะติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำบริเวณนี้นะครับ อาจจะต้องเช็คระดับเรื่องความสูงตรงนี้เพื่อไม่ให้ติดตรงท้องบันไดตรงนี้นะ ตรงนี้สุขภัณฑ์ก็ติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับ มีอ่างล้างมือของ Anchorfield แล้วก็มีสุขภัณฑ์ของ Kohler ตัวกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นลายคล้ายๆกระเบื้องโมเสกติดแนวตั้งนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะลดระดับลงมานะครับ ก็เพื่อเป็นส่วนอาบน้ำนะครับ น้ำก็จะได้ไม่ออกไปขังนะ จุดที่ผมชอบก็คือเขาให้แนว gutter รางระบายน้ำมา 2 จุดนะครับ ทั้งจุดที่อยู่บริเวณส่วนอาบน้ำแล้วก็จุดที่อยู่ข้างโถสุขภัณฑ์ซึ่งเป็นบริเวณส่วนแห้งนะครับ เวลาเราล้างห้องน้ำเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยระบายน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ ขึ้นมาบนบริเวณชั้น 2 นะครับ พื้นที่ตรงโถงบันไดเนี่ยเขาก็จะออกแบบเป็นตำแหน่งตัว U นะครับทำให้เขามีสเปซที่เป็นเหมือนมุกยื่นออกมาตรงนี้นะ เราก็สามารถตั้งหิ้งพระบริเวณนี้ได้เลยครับ เข้ามายังบริเวณพื้นที่ห้องนอนนะครับ สเปซห้องนอนเนี่ยความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ 2.6 เมตรนะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาได้รอบด้านเลย ด้านหน้าบ้านเนี่ยจะมีหน้าต่างกระจกบานใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีช่องแสงด้านข้างด้วย ตรงนี้นะครับในบ้านตัวอย่างเขาก็วางตำแหน่งหัวเตียงเนี่ยออกไปด้านหน้านะ แล้วก็ติดทีวีตรงผนังด้านนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราเลือกได้ครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะชอบหัวเตียงที่ไปชนผนังฝั่งนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งทีวีไปตรงนี้ อันนี้เนี่ยแล้วแต่ความต้องการแล้วแต่ความชอบเลยครับ เพราะว่าเขาวางตำแหน่งของปลั๊กไฟเอาไว้ที่มุมห้องทั้งสองฝั่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคุณจะติดทีวีฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งขวามือเนี่ยตรงนี้ก็จะเดินเชื่อมต่อไปยังพื้นที่สำหรับที่เป็นส่วนแต่งตัวแล้วก็ส่วนห้องน้ำในส่วนที่เป็น space ส่วน walk-in closet ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากหน้าบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ เดินเชื่อมต่อเข้าไปยังห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับ แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อย แล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งซึ่งสามารถเปิดระบายอากาศออกไปยังพื้นที่ด้านข้างบ้านได้ด้วย ด้านหลังเนี่ยจะมีห้องนอน 2 ห้องนะครับ ซึ่งขนาดก็พอๆกันนะ สามารถเปิดหน้าต่างรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านข้างบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านได้ด้วยนะครับ มีพื้นที่สำหรับทำตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ เรียกว่าพื้นที่เนี่ยใช้สอยได้อย่างพอเพียงนะ ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่มีลูกคนเดียวในอีกห้องหนึ่งก็อาจจะดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอื่นๆ เป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายในบ้าน หรือว่าอยากจะใช้เป็นฟังก์ชันอะไรเนี่ยก็เลือกสรรได้เลยนะ ซึ่งแบบบ้านนี้มีห้องย่อยๆหลายห้องมากนะครับ นั่นทำให้เราสามารถเลือกจัดสรรฟังก์ชันต่างๆ ได้หลากหลาย แล้วก็ตรงความต้องการของผู้อยู่อาศัยครับ สำหรับโครงการพิมนารา ศาลายาเนี่ยเขาออกแบบในสไตล์ Modern Minimal นะครับ โดยเลือกตีความคำว่า Modern Minimal เนี่ยผ่านคำว่า Flow 3 ด้านนะ อย่างแรกเลยก็คือ Flow of Light ครับเขาคำนึงถึงเรื่องของการรับแสงธรรมชาติเข้ามายัง space ภายในบ้านได้อย่างพอเพียง แล้วก็มีปริมาณในสัดส่วนที่เหมาะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูกระจกบานใหญ่ที่มองเห็นพื้นที่ส่วนด้านหน้านะครับ รวมถึงประตูกระจกที่มองเห็นพื้นที่ส่วนด้านหลังบ้านครับ แล้วก็มีพื้นที่รอบๆที่สามารถนำแสงเข้ามา แล้วก็ยังมีความ privacy อยู่เรื่องต่อมาก็คือ flow of wind ครับ เราจะสังเกตตำแหน่งของการเจาะช่องหน้าต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนแต่ละห้องนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีหน้าต่างทิศเดียวครับ แต่ว่าเขาจะมีหน้าต่างตรงมุมหรือว่าฝั่งตรงข้ามกัน ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเปิดหน้าต่างสองฝั่งก็ช่วยทำให้ลมเนี่ยสามารถไหล flow ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ รวมถึง space ภายในส่วน living area ก็ตามนะครับ นอกจากหน้าต่างด้านหลังผมตรงนี้นะ ก็ยังมีช่องหน้าต่างตรงบริเวณโถงบันไดนะครับที่สามารถต่อเชื่อมแล้วก็เปิดพื้นที่ให้ลมสามารถไหล cross ผ่านพื้นที่ด้านข้างบ้านได้ด้วย เรื่องสุดท้ายก็คือ flow of space นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาสามารถจัดวางตำแหน่งฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็กำหนดขนาดพื้นที่ใช้สอยได้ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยขนาดบ้านประมาณ 160 ตารางเมตร ก็ต้องถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวขนาดกลางๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราพาเดินดูเนี่ยเราจะรู้สึกว่า space ภายในเนี่ยอยู่สบายนะครับ แล้วก็โปร่งโล่ง มีขนาดสัดส่วนที่เหมาะสมนะ ทางห้องนอนชั้นล่างเองก็ไม่ได้เป็นห้องนอนขนาดเล็กจนเกินไปนะครับ หรือว่ารวมไปถึงความ flexible ของการเลือกใช้ฟังก์ชันอย่างห้องครัวนะครับ ถ้าสมมุติว่าทำครัวบ่อยๆ เลือกใช้ห้องครัวขนาดใหญ่ ถ้าใครไม่ได้ทำครัวบ่อยมาก ใช้ห้องครัวขนาดเล็ก แล้วก็เลือกฟังก์ชันอีกห้องหนึ่งเนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการครับ พาไปดูบ้านในโครงการกันมาแล้ว ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับว่าบ้านเลขที่ในโครงการเนี่ยขึ้นต้นด้วย 88 ครับ เรียกว่าอยู่ที่นี่เลขสวยแน่นอนนะสำหรับที่ตั้งของโครงการพิมนารา ศาลายาเนี่ยอยู่บนถนนสำเร็จพัฒนาครับ พื้นที่รอบๆถนนเส้นนี้เนี่ยก็ยังมีที่ดินเปล่ารอการพัฒนาอีกเยอะมากทีเดียวครับ แล้วก็มี developer เจ้าใหญ่ๆ หลายรายเนี่ยที่มาจับจองพื้นที่พัฒนาโครงการกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโครงการทาวน์โฮมบ้านแฝดหรือว่าบ้านเดี่ยวนะครับเรียกว่าเป็นโซนที่อยู่อาศัยที่กำลังมาแรงแล้วก็น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าทางภาครัฐเนี่ยก็มีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ในอนาคตอีกหลายอย่างเลย เริ่มจากแนวรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาสิ้นสุดที่สถานีตลิ่งชันครับอีกหน่อยเขาก็จะมีแผนขยายมาถึงสถานีศาลายานะแล้วก็มีแผนพัฒนา TOD พื้นที่รอบๆสถานีเนี่ยให้เป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าทางไกลที่วิ่งออกไปยังต่างจังหวัดด้วยครับสำหรับการขับรถเนี่ยในอนาคตก็จะมีถนนตัดใหม่เพิ่มขึ้นหลายสายนะครับเส้นแรกก็คือถนนนครอินทร์ศาลายาเป็นถนนความยาวประมาณ 12 กิโลเมตร ต่อเชื่อมออกมาจากทางแนวถนนกาญจนาภิเษกออกมาทางฝั่งตะวันตกนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเปิดพื้นที่การใช้สอยที่ดินเปล่าๆที่มีอยู่รอบๆบริเวณนี้ให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็จะเกิด development ใหม่ๆนะครับตามเข้ามา ตรงนี้เนี่ยในภาพรวมก็จะช่วยพัฒนาศักยภาพ แล้วก็มูลค่าของที่ดินในทำเลนี้ให้สูงขึ้นได้ครับนอกจากนั้นก็มีถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งจะตัดผ่านใกล้ๆโครงการนะครับ เส้นนี้มีผลกับโครงการมาก เพราะว่าจะวิ่งตั้งแต่แนวของถนนพุทธมณฑลสาย 3 ครับ ขึ้นเหนือไปเชื่อมต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 340 ตรงแยกต่างระดับบางบัวทองนะครับ ก็จะมีทางเข้าออกเส้นถนนเส้นนั้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าโครงการเลยครับ เส้นสุดท้ายก็คือทางหลวงแผ่นดินบางใหญ่กาญจนบุรีหรือว่าเส้น M81 ครับ ปัจจุบันเส้นนี้เนี่ยก่อสร้างคืบหน้าไปกว่า 90%แล้วใกล้จะเปิดใช้งานตามแผนก็ปี 2568 ถนนเส้นนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อโครงการโดยตรงมากเหมือน 2 เส้นแรกครับ แต่ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นศักยภาพของการพัฒนาที่ดินโซนต่างๆ ทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ ใครสนใจโครงการพิมนารา ศาลายาก็สามารถเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันนะครับ ก็มาดูว่าแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นเรียบๆเท่ๆแบบนี้ถูกใจคุณหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายนี้ใครอยากให้ The Living by อยู่สบายพาไปชมโครงการบ้านทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหนพิมพ์เสนอแนะกันไว้ได้ครับ มีโอกาสจะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกัน วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ